การ์ด summon อีกแล้ว Oh my god ทำไมหล่อจัง คลาสเรียนกลายเป็นคดีฆาตกรรมวะเนี่ย ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาเล่นซ่อนหากับปลา ซีซั่น7 Black Lake Lullaby นี่นางเงือก นางเงือกที่โผล่มาในแฮร์รี่ภาค4อันนี้คือน้องมานั่งเรือเล่นเหรอ นี่น้องร้องไห้ การ์ดใหม่ เคลปี้ กับคุณนิวอีกแล้ว พรีเซนเตอร์พ่อรูปหล่อของเรา <laughs> การ์ด summon อีกแล้ว เราลองมากดการ์ดใหม่กันเลยดีไหมนะคะดูสิว่าจะได้การ์ดใหม่กี่ใบเดี๋ยวนะเดี๋ยว
What's gotten into you?
นี่มาแล้วการ์ดใหม่
Huh? You're feeling feisty today. Easy does it! I'm not as good a swimmer as you. Whoa there! Steady now.
ม้านิลมังกร <laughs> พ่อนิ้วเราแปลงร่างกลายเป็นสุดสาครไปแล้วนะคะ ของรางวัลซีซั่นนี้ ทรงผมที่จะแลกได้ ถ้าว่ายน้ำ ว่ายอากาศอะ ว่ายบก เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ยแต่ละอีโมดของเกมนี้ชักจะหาขึ้นทุกวันแล้วนะ เพลงใหม่ อันนี้กรอบซีซั่นนะคะ อีโมจิพี่สาวผมชมพูสดสวย เฮ้ยอันนี้สวยอันเนี้ย มี background ใหม่ ไม้ เป็นเปลือกหอยข้างหลังด้วยนะ เย้ เฟอร์ใหม่ ซีซั่นใหม่ มีปลูกพืชน้ำได้แล้วนะคะ ว้าว advance มาก นี่ ตู้ไม้น้ำของเรา โอ้ย ไม่มีที่วางแล้ว วางไหนดี ลองปลูก กิลลี่วีดกันนะคะ กระถางเต็มแล้วนะคะ รออัพเลเวล กิลิวีดภาษาไทยก็คือ หญ้าเหงือกปลา ใช่ไหมนะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นหญ้าที่เนวิลให้แฮร์รี่ไปใช้ทำ quest ตอนประลองเวทไตรภาคีใน ภาค 4 นะคะ
You're sure about this, Neville?
Absolutely.
For an hour.
Most likely.
Most likely.
มาดูกันดีกว่าว่าน้องการ์ดใหม่ทำอะไรได้บ้าง นี้ ลากมา
Kelpie!
น้องก็จะพุ่งขึ้นมา โอ้โห หลายตัวเกิน อุ้ยเจ๊ เจ๊สวยมาก เจ๊จะกลายเป็นนางเงือกแล้วเหรอ เอ้า มีหลายเลเวลด้วย skill ของน้องเคลปี้เป็น AOE นะคะ เราต้องเด้งให้มันมากองรวมกันก่อน ได้ไหมนะ
Expulso!
Oh my god แรงมาก เดี๋ยว น้องจะว่ายไปโจมตีก็ต่อเมื่อเราตีปกตินะคะ จะคล้ายๆน้องมังกรจีนลูกไฟ เพราะฉะนั้น เราน่าจะเก็บแถวหลังก่อนไหม
Incarcerate! Kelpie!
ได้แล้ว
Oppugno!
ในที่สุด ก็คือต้องใช้ Expulso เด้งไปรวบตัวหลังก่อนนะคะ ยังมีอีกเหรอ มียากกว่านี้อีกเหรอ
Kelpie! Kelpie!
Help me! Impossible.
ผ่านแบบงงๆ อุ้ยคนเต็มเลย The Black Lake is calling you.
Hello, everyone. I'm so excited for our very first Defense Against the Dark Arts lesson by the lake. What about you, Daniel?
Sure, it's cold, damp and soggy. What's not to like?
แดเนียลหนูลูกหนูชอบอะไรบ้าง
Oh, quit complaining, Daniel. At least we're not spending the afternoon in a stuffy classroom.
จริงค่ะได้เรียนนอกสถานที่นะคะ น่า
Do you think Professor Brindlemore has in store for us?
สนใจมาก
Honestly, I don't care, as long as it doesn't involve me getting wet.
I'm sorry to hear that, Mr. Page. Because learning the proper defense against most aquatic menaces requires testing the waters, so to speak.
<laughs> ยังไม่ทันขาดคำ
Is everyone here? Good. Let's begin. Today will be the first in a series of lessons on defending oneself against dangerous underwater creatures. Our very own Black Lake is home to many such beasts, some more menacing than...
The giant squid.
What else might we find?
เออมีอะไรอีก
If you're referring to the merpeople, then yes,
Mer People
a tribe of Selkies do make the Black Lake their home.
เหล่า นางเงือกนะคะ
Despite what you may have heard, however, they are not a threat so long as anyone else. Perhaps something a bit smaller and troublesome.
อะไรที่เล็กกว่าและเป็นปัญหามากกว่า กรินดี้โลเดี๋ยวทำไมมีเฮียอยู่ตรงนี้ด้วยกรินเดวอลกรินดี้โลนะคะ
Oh, I know.
Meet our resident water demon, the Grindylow.
น้อง น้องกรินดี้โล
This little beastie might not...
But Grindylows only live underwater, right? So we should...
Oh dear, Mr. Page, I'm afraid you're not going to like our next lesson. Not one bit.
แดเนียลบอกว่าน้องอยู่ในน้ำใช่ไหมตราบใดที่เราอยู่ห่างจากน้ำมันก็ปลอดภัยแต่คือไงให้เราลงน้ำแน่เลย
Swimming in the lake? Is she mad?
บ้าไปแล้วเหรอว่ายน้ำในทะเลสาบเนี่ยนะแดเนียลว่ายน้ำไม่เป็นแง่เลย
Don't tell me you never learned to swim, Daniel.
เออ อย่าบอกนะว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
Of course, I know how to swim, but that doesn't mean I want to jump in the Black Lake.
แน่นอน ว่าว่ายเป็นนะแต่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่จะต้องกระโดดลงทะเลสาบนะ
I'm not a fish.
คะ
I thought maybe you were afraid to get your hair wet.
Do you know how long it takes to dry this mop?
แค่ กลัวผมเปียกอย่าง นั้นเหรอ
It's a menace, it is.
รู้ไหมว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการเป่าผมเนี่ย
Well, I think Professor Brindlemore's idea is brilliant.
ส่วนไอวี่น้องตื่นเต้น มากอยากลงน้ำแล้วนะ
It's a whole other world beneath the surface.
คะ
Whatever. I suppose you're thrilled about all this, yeah?
เออตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยาก ลงน้ำ
I'm looking forward to it, actually. It'll be fun.
เออ
Right, swimming with a giant squid. What fun.
แดเนียลน้องไม่จอยกับอะไรเลย
Still, what's that?
To know. So Ah!
อุ้ยต้องไปหาแบบพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนั้นหรือเปล่าเฮ้ยเก่งเนาะคนเดียวเล่นหลายเครื่องดนตรีเลยอะโอ้ยโอป้า
That was amazing.
ทำไมหล่อจัง
These are just enchanted instruments, right?
That's right. But I'm still playing each instrument, just not touching them with my fingers. It's more difficult than it looks.
อืมแบบว่าใช้เวทมนต์เล่นนะคะแต่ว่ามันยากกว่าที่คิดนะมันไม่ใช่แค่แบบมันเล่นตัวเองนะ
I'm Ivy, by the way, and this is my friend.
Nice to meet you all. Name's Calliope, but you can call me Cal.
ข่า วคุณข่าวนะคะ
You're students, aren't you? I went to Hogwarts myself.
<laughs> รุ่นพี่คะรุ่นพี่หล่อมากเลยค่ะ
Really? Did you study music?
Not at all. Played a few socials, sang in the frog choir, but that's about it.
เรียนดนตรีมาอย่างนั้นเหรอเปล่าไม่ได้เรียนเลย
On the road is where I truly learned.
But you're so good.
โหนี่ขนาดไม่ ได้เรียนนะเนี่ย
You must have traveled everywhere.
Played in more villages than I can count.
นะเขาจะแบบว่าท่องเที่ยวเล่นดนตรีไปเรื่อยๆนะคะเหมือนนักดนตรีพเนจรประมาณนั้น
Everyone has a song to share, often something special from their past.
One song about moon calves that always put me right to sleep.
แดเนียลบอ กว่ามีเพลง เกี่ยวกับมูนคาร์ฟช่วยให้กล่อมนอนจริงเหรอ
A mooncalf lullaby?
มูนคาร์ฟละระบาย
I'd love to hear it.
What? You want me to sing?
<laughs> อยากฟัง จังเลย
I can't even carry a tune.
ให้แดเนียลร้องให้ฟังอยากฟังด้วยอะ
Let's just say the response in Hogsmeade has been,
ดูเหมือนคนในฮอกมีจะไม่ค่อยชอบเพลงของโอป้าเท่าไหร่
well, let's call it mixed.
Clearly they don't have an ear for great music.
พวกนี้มีหูหามีแววไม่
You're very kind, but I'm afraid there aren't enough young ears like yours to keep me here.
สไตล์เพลงน่าจะคนละอย่างอะค่ะวัยรุ่นแบบ ไม่เข้าใจสไตล์เพลงวัยรุ่น
Then you should come to Hogwarts.
เลย
You could play a show for us.
เออชวนมา เล่นที่ฮอกวอตส์แทน
That would be lovely, but I seem to recall the professors aren't too keen on strangers.
But you're not a stranger. I'm sure they'll remember you.
เออจริงศาสตราจารย์ฟิตวิกเป็นแบบว่าเรียกอะไรนะ
He's quite a fan of music.
conductor
Perfect! I'll ask him.
All right, thanks. Perhaps I'll get a chance to hear a few more songs before I move on after all.
เฮ้ยใครอะป้าเรามี stalker ด้วย มีซาแซงแฟน
Who here can breathe underwater? Anyone?
มีใครหายใจ ใต้น้ำได้บ้าง
No, of course not.
Bubblehead Charm
Very good, Mr. Page. A bubblehead charm will provide a pocket of air from which to breathe for a short period of time.
คาถาฟอง สบู่ มันเป็นคาถา ที่เซดริก ดิกอ รีใช้ใน การแข่งประลอง กิลลี่วีด หญ้าเหงือกปลานะคะ คาซันดราเป็นสายนักสมุนไพรอยู่แล้ว
Quite right. It is indeed possible to partially transfigure oneself into, say,
Transfiguration หัวฉลามเหมือน
a shark and successfully navigate the...
ที่ วิกเตอร์ครัมสิใต้น้ำได้ปกติ
Come, everyone into the lake. Swim to the bottom and retrieve a marker, like this one.
แล้วเราจะทำยังไงกันดี สรุปเลือกใช้คาถาฟองอากาศนะคะ หุย โดดจริงอะ
This is amazing. Look at all the fish.
โลกใต้น้ำสดแล้ว หนูไม่เปลี่ยนชุดหน่อยเหรอลูก ใส่ชุดนี้ว่ายลงมา แมปใต้ทะเล Feel like Little Mermaid ฉันจะเป็นแอเรียล
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน
อุ้ย มีไหด้วย เฮ้ย เหมือนไม่มีไหให้เก็บมานานแล้ว เอ้า เจอเมอร์เทิลด้วย พี่จะอยู่ทุกที่ที่มีแหล่งน้ำ เฮ้ย นั่นมือคนหรือเปล่า เดี๋ยว
Oh, someone's trapped beneath the ruins. Hmm. Mm. Ah!
จากคลาสเรียนกลายเป็นคดีฆาตกรรมวะเนี่ย
Don't understand me.
โอเค เราฟัง ไม่ออก
Wait, I know. The hand. I could show them.
มาช่วยคนกัน ติดอยู่ใต้ซาก หรือว่าที่จริงก็คือ
Oh no!
แจ็ค
It's gone!
นั่นนายเหรอ เอ้า ซากหาย เอ้า
<laughs>
เดี๋ยว อันนี้คือต้องโทรหาพี่แจ็คของแท้ พี่แจ็คเดอะโกส
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คเรื่องมีอยู่ว่าหนูเจอซากคนใต้ทะเลพร้อมกับไม้กายสิทธิ์แต่ไปดูอีกทีมันก็หายไปแล้วค่ะ
อ้าว จบแล้วนะคะ story part แรก ดูสั้นแต่ว่า ก็มีอะไรเยอะนะ มี map ใหม่คือสุดยอดแหละจริง ไม่ได้ดู achievement ซีซั่นนี้เลย ลืม เดี๋ยวดูกัน ต้องถ่ายรูปให้ครบ 6 จุดใต้น้ำนะคะ แบงก์ก็จะมีใช้การ์ดเคียวปี้ ใช้การ์ดอควาเมนตี ป่าแดง ปลูกไม้น้ำ 50 ต้น โอ้ ต้องหา treasure หาสมบัติใต้น้ำด้วยนะคะ มีพืชใต้น้ำให้เก็บด้วย ที่เหลือเดี๋ยวจะ unlock วันที่ 12 มิถุนาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน งั้นเราไปถ่ายรูปให้ครบก่อนไหม เราจะเจอครบไหม เฮ้ย น้อง น้องมานินมังกร เดี๋ยวน่าจะมีแบบมีหีบมีไหซ่อนอยู่เยอะเลย
Oh!
อ๋อมีจุดถ่ายรูปด้วย อันนี้เหมือนต้นไม้ในอวตารเลยปะ สวยงามมาก อุ้ยนี่มัน ไททานิกหรือเปล่า ไหนอะมีที่ไหนถ่ายรูปได้อีก อุ้ยมามิ ถ่ายรูปเรือนะคะ สวยมากเลยอะ
Huh?
โลบาลัก เฮ้ย ทำไมกลายเป็นคนน่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย น้อง โลกใต้น้ำนี่มันอัศจรรย์เกิน ได้ไป อุ้ยตรงนี้เหมือนถ้ำ อุ้ยสวย แสงเข้าแล้วมันสวยมากเลยนะ มุมถ่ายรูปเพียบเลย เนาะ ตัวอะไร อุ้ย ปลาตีนเหรอ
<gasps>
<laughs> โดนกัดเท้าซะแล้ว เดี๋ยว เอา กัดไม่ปล่อยด้วยนะ เฮ้ย นี่ ถ้ำใต้น้ำ สวยมากเลย ไหน อ๋อ อันนี้เป็นการ์ด โอ้ ในนี้ของเยอะ อย่าลืมมาเก็บกันนะคะ ของดีๆ ไปถ่ายรูปต่อ นี่ อันนี้ก็จุดถ่ายรูป อุ้ย เหมือนในนีโม่เลยนี้ Finding Nemo ปลาที่แบบว่ายน้ำเป็นรูปลูกศรอะ ทำไมลงยืนได้ด้วยหรอ <laughs> นึกว่าว่ายได้อย่างเดียว เหลือจุดถ่ายรูปที่สุดท้ายนะคะ ยังหาไม่เจอ โอ้ อันนี้ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เรายังไม่ถ่ายเนาะ มีน้องปลาว่ายมาพอดีเลย ครบแล้ว เย่ จุดถ่ายรูปครบแล้วนะคะ เหลือ หีบสมบัติ เฮ้ย นี่ไงมันมีใบอยู่ เอ้า แล้วทำไมเราไม่ดูแต่แรก พี่สาว อ้าว พี่สาววิ่งหนี เอ้ย พี่สาวว่ายหนี อย่าบอกนะว่า เฮ้ยมีมินิเกมด้วยนะคะตรงนี้ อ๋อถ้าเรากดหลายอันเราก็จะได้หลายหลายอันเนาะ ไม่ทันแล้ว <laughs> โอเค เฮ้ยนี่มันกระสอบเหรอคะ อ่าเอาไว้ข้ามฟาก นี่โคตรเท่ อ้าว นี่คือกับดัก โอ้โห แล้วเอาเด็กอะไรมา คุณเอาเด็กลงป่ามาให้ผมตลอด น่าจะต้องเอาเด็กสายสเปลมา <laughs> สมควรใช้ไม่ได้ใต้น้ำ
A few moments later.
มันไม่มีปุ่มให้เริ่มใหม่ สรุปตีธรรมดาจนผ่าน <laughs> My god
Ventus!
ก็ถ้าใครที่แบบเวลยังไม่เยอะ ตียังไม่แรงแนะนำให้ใช้จัดเด็กสายสเปลมาก่อนนะคะ อีกแล้วเหรอ คือต้องตีก่อนนะเงือกทุกครั้งที่เปิดหีบเลยปะ จะได้จัดเด็กก่อน ไม่นะ เราจัดเด็กก่อนดีกว่า เผื่อไปเปิดหีบอีก เราใช้ spell เท่านั้นนะคะที่ใช้ได้ อ้าว อ๋อ Incendio ใช้ไม่ได้ด้วย จุดไฟใต้น้ำไม่ได้นะคะ โอ้ เกมก็ละเอียดดีเหมือนกันนะ วงไฟฟ้าก็ไม่ได้นะ จุดเตาแก๊สไม่ได้นะใต้น้ำ เคียวปี้ใช้ได้นะคะ เมฆสายฟ้าก็ใช้ไม่ได้ เมฆต้องอยู่บนอากาศ แล้วทำไมสายฟ้าใหญ่ใช้ได้วะ สายฟ้าเล็กใช้ไม่ได้ บังไฟก็ใช้ไม่ได้นะคะ อะไรที่เป็นไฟก็คือใช้ไม่ได้เลย จุดใต้น้ำไม่ได้ โอเค ไป เฮ้ย นี่ไง เจออีกหีบหนึ่งแล้ว 3หีบแล้ว ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาเล่นซ่อนหากับปลา เย่ โอเค เดี๋ยวเราไปหาปลาอีกฝูงหนึ่งกัน นี่ ตรงนี้นะคะ ปลาอีกฝูงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
Huh?
หีบมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ หีบอีก2ใบ นี่ไง น่าจะต้องทำเวลาเหมือนน้องปลานะคะ โอเค ที่เรือแหละ มันต้องอยู่ที่เรือสักที่ เฮ้ย นี่ไง I stand on a pillar high and free behind a glowing luminescent tree. น่าจะอยู่แถวต้นไม้เรืองแสง If you die down there, we are welcome to share my toilet. นี่มันคำพูดของเมอร์เทิล
If you die down there, you're welcome to share my toilet.
นี่ไงอยู่ตรงนี้ อ๋อ หรือมันคือน้องคนนี้ Outside the cave near the water surface. งั้นเราไปตรงถ้ำกัน ถ้างั้น สาหร่ายที่อยู่นี่ไงน้อง Large school of fish in the Black Lake ฝูงปลา ขนาดใหญ่ น้องฝูงปลาในนีโม่ นั่นไง กดยากกดเย็น Why would it surround itself with fish? เอ๊ะ ที่เราเจอเมื่อกี้หรือเปล่าตรงเรือ
Huh?
เสร็จแล้ว เย่ในที่สุด finally เหนื่อยมาก เหนื่อยกว่าตามหาหนังสือรอบก่อนอีกนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวซีซั่นใหม่ ก็ คิดว่าเป็นซีซั่นที่สนุกนะ แบบหมายถึง story ดูน่าสนใจ แล้วก็มี map ใหม่ด้วย สวยงามอลังการมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิป กด subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย